โอ๊ยอย่าเข้ามาอย่าทำบัวเลยบัวกลัวแล้ว
เอาเดี๋ยว บัว
ว่า
เดี๋ยว
บัวกลัวแล้วอย่า
เป็นอะไร
อะไรเนี่ย
เจ้าบัวเดี๋ยว
บัวเลยอย่า
เดี๋ยว
เข้ามา
เดี๋ยว
บัวกลัวแล้วบัวกลัวแล้ว บัวกลัวแล้ว
บัวเดี๋ยวเป็นอะไร
หลวงพี่ช่วยบัวด้วยหลวงพี่ช่วยบัวด้วย
เอาเดี๋ยว หลวงพี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วเป็นอะไรเอ้า
พี่ช่วยบัวด้วยหลวงพี่อย่าเข้ามา
เฮ้ย ไปดูที่เป็นอะไร
พี่เป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้กันดูที่นี่มันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ รู้แล้ว
อะไร
สงสัยจะเป็นไข่ชิ้นปลาแซลมอน
มันเลยใครชิ้นอะไรอ่ะ
โอ้ ยหลวงพี่ช่วยบัวด้วย
บัว เดี๋ยวใจเย็น
บัวกลัวแล้วบัวกลัวแล้ว
ไม่เหลี่ยม
หลวงพี่
ตัวก็ไม่ร้อนนะทำไมหนาวสั่นขนาดนี้อะฮะ เดี๋ยว
ให้ของอาจารย์กินแอร์ไหมครับ
ไม่อย่างนี้นะอาการนะลักษณะนี้ตัวไม่ร้อนไข้ไม่มี
ดูเลย
แต่ว่าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าแสลงผ้าเหลือง
แฉลงผ้าเหลือง
ใช่
แล้วต้องทำไงพี่
อ๋ออาการแบบนี้ก็ต้องสึก
ใช่ครับหลวงพี่ รีบสึกเลยหลวงพี่
อ้าวหายแล้วเหรอ
หลวงพี่ช่วยบัวด้วย พี่ ช่วยบัวด้วย
หนาวจริงไหมเนี่ย
ตึกเป็นไอ้ชิ้นเหลี่ยม
ไม่เป็นไรเจ้าบัวเนี่ยสึกได้
สึกแล้วเปลี่ยนชื่อเลยชื่อพี่แย้ม
เฮ้ย ชื่ออะไรเกี่ยวกับเขาล่ะ
เป็นอะไรหน้าเป็นอะไรพี่ไป
ที่ไม่ค่อยอยากเล่น
อะไร เจ้าบัวเนี่ยมันต้องสึกอาการนี้มันไม่ได้
อะไรหลวงพี่รีบสึกเร็วเร็ว
ถ้าสึกแล้วไปตามหาให้ลูกชาย
หลวงพี่อย่าพูดเยอะสึกเลยเร็ว
ดูที่เนี่ยอยากสึกขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ทำไม
บัวไม่ไหวแล้วหลวงพี่ช่วยบัวด้วย
เอาไม่เป็นไรเอา ช่วยจับหน่อยเอาผ้าออกเอา เจ้าบัวตั้งจิตตั้งใจให้ดีเดี๋ยวหลวงพี่จะทำการสึกให้
หลวงพี่
ตั้งใจนะบัวนะมา ใกล้ต่อจากนี้ หลวงพี่
เวลาหลวงพี่อยากผู้หญิงเป็นแบบนี้ป่ะ
มันใช้คำว่าอยากผู้หญิงนะหลวงพี่
อยากคุยครับหลวงพี่บัวพูดตกไปคำเดียว
ไอเนี่ยโตแล้วพูดเยอะ อ้าว บัวพี่สึกให้
และแล้วหลวงพี่พายเพชร ก็สึก ให้กับพลายบัว
เดี๋ยวถ้าหายแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาบวช